คะ พุทธ ปัน ทู ธรรมวะคะ ขอบูชาบารมีพระราหูเทวา โปรดคุ้มครองดวงชะตาของข้าพเจ้าและครอบครัวให้ปราศจากทุกโศก โรคภัย อันตรายใดๆ เพราะบางครั้งเงามืดอาจเป็นแค่ทางผ่าน ก่อนจะพบแสงสว่างที่แท้จริง ราหู เงามืดแห่งจักรวาล ในค่ำคืนมืดสนิท หากคุณเงยหน้ามองท้องฟ้า บางทีคุณอาจเห็นเงาแห่งเทพผู้หิวกระหายกำลังเคลื่อนตัวกลืนกินแสงจันทร์ หรือแม้แต่ดวงอาทิตย์ เขาคือราหู เทพแห่งเงามืด ความลุ่มหลงและการเปลี่ยนแปลงอันน่าหวาดกลัว เรื่องราวของราหูเริ่มต้นจากปกรณัมฮินดูโบราณ ในคราวที่เหล่าเทพและอสูรร่วมกันกวนเกษียรสมุทรเพื่อให้ได้น้ำอมฤตหรืออมฤตอันเป็นน้ำทิพย์แห่งความเป็นอมตะ แต่ราหูอสูรเจ้าเล่ห์แฝงตัวเข้าไปในหมู่เทพ หลอกดื่มน้ำอมฤตได้สำเร็จ ทว่าพระวิษณุจับได้จึงใช้จักรศักติฟันคอของราหูจนขาด ร่างของราหูจึงแบ่งออกเป็นสองส่วน หัวกลายเป็นราหูและช่วงตัวกลายเป็นเกศ แต่ด้วยฤทธิ์ของน้ำอมฤตเขาทั้งคู่จึงไม่ตายกลายเป็นดวงเงาลึกลับที่คอยกลืนดวงอาทิตย์และจันทรา ในความเชื่อของไทยแต่ยังเป็นเทพเจ้าแห่งโชคชะตา ความเปลี่ยนแปลงและความมืดมิด เชื่อกันว่าหากราหูเข้าสู่ลัคนาใครชีวิตผู้นั้นอาจสะเทือนรุนแรงทั้งดีสุดหรือร้ายสุดไม่มีตรงกลาง แต่หากเคารพบูชาอย่างถูกต้อง ราหูก็จะให้โชคใหญ่มหาศาลอย่างคาดไม่ถึง ชาวไทยนิยมไหว้ราหูในคืนวันพุธตอนกลางคืน หรือที่เรียกว่าวันราหู เครื่องเซ่นราหูจะต่างจากเทพองค์อื่น เพราะราหูโปรดของดำ จึงมักมีของไหว้แปดอย่าง เช่นไก่ดำ เหล้าดำ กาแฟดำ ถั่วดำ เฉาก๊วยและอื่นๆ โดยเชื่อว่าการถวายของดำให้ราหูจะช่วยสะเดาะเคราะห์ เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี ดึงโชคเข้ามาในชีวิต ในระบบโหราศาสตร์ไทยและสากลราหูคือเงาจากการโคจรของโลกดวงจันทร์และอาทิตย์ เป็นดาวเคราะห์เงา ไม่มีตัวตนจริง แต่มีอิทธิพลอย่างแรงกล้าต่อดวงชะตา เมื่อราหูย้ายราศีหรือย้ายใหญ่ จึงเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคนมากมาย บางคนล้มละลาย บางคนพบแสงในความมืด นอกจากอำนาจทางโลก ราหูยังเป็นสัญลักษณ์ของจิตใต้สำนึก เป็นด้านมืดของมนุษย์ที่เราหลีกหนีไม่ได้ เขาคือตัณหา ความลุ่มหลง ความอยากไม่รู้จบ แต่ในอีกด้านหนึ่ง เขาคือครู ครูผู้บังคับให้เราเผชิญหน้ากับเงาของตัวเองและข้ามพ้นความกลัวภายในใจ ราหูจึงไม่ใช่เพียงเทพแห่งเงามืด แต่คือบททดสอบจากจักรวาลเพื่อเตือนให้เรารู้ว่า ทุกความมืดมีแสงซ่อนอยู่ และทุกความกลัวมีโอกาสงอกงามซ่อนเร้น แล้วคุณล่ะ เคยเผชิญหน้ากับราหูในชีวิตของตัวเองหรือยัง ถ้าใช่จงอย่ากลัว เพราะบางครั้งเงามืดอาจเป็นแค่ทางผ่าน ก่อนจะพบแสงสว่างที่แท้จริง คะ พุทธ ปัน ทูธรรมวะคะ ขอบูชาบารมีพระราหูเทวา โปรดคุ้มครองดวงชะตาของข้าพเจ้าและครอบครัวให้ปราศจากทุกโศก โรคภัย อันตรายใดๆ ขอให้การย้ายราศีของพระราหูในครั้งนี้ ส่งผลให้ข้าพเจ้าพบแต่ความสุข ความเจริญก้าวหน้ามีสุขภาพกาย สุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรง คิดสิ่งใดที่ดีที่ชอบขอให้สำเร็จสมปรารถนา โชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด